บัดนี้ พระคุณเจ้าทุกรูปได้ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมขออนุญาตนำเข้าสู่พิธีทางศาสนา สวดมาติกาบังสกุลในลำดับแรก ขออนุญาตเรียนเชิญ พันตำรวจเอกอนุรุตอิมาบ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาประธานพิธี ได้ประกอบพิธีทางศาสนาจุดธูปเทียนบูชา รัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญครับ นะครับทุกท่านได้โปรดประนมมือขึ้นครับ นะครับลำดับต่อไปก็จะได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยแบบย่อพร้อมๆกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ท่านแรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอดีตผู้ใหญ่ทรงพล สุ สุตาใจนะครับ ท่านที่สองขออนุญาตเรียนเชิญนาย เหล่าวิทย์นะครับแก้วทอง ท่านที่สามขออนุญาตเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกเรื่องบุญการท่านที่สี่ ขอเรียนเชิญอดีตกำนันช่วงแก้วทอง ท่านที่ห้าขออนุญาตเรียนเชิญสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านวิทยา ติดโสปานะครับท่านที่หกขออนุญาตเรียนเชิญร้อยตำรวจเอกสมชายสุวรรณรัตน์ท่านที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญนายกระจ่างสุวรรณสุวรรณรัตน์และท่านที่แปดขออนุญาตเรียนเชิญร้อยเอกสุวิทย์แก้วพรหมนะครับทั้งแปดท่านขอเรียนเชิญครับ นะครับคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้เกียรติทั้งแปดท่านในชุดที่หนึ่งไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดที่สองครับ ชุดที่สองครับจำนวนแปดท่านด้วยกัน ประกอบไปด้วยท่านที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญนะครับคุณสถิต สกุลรัง ถือว่าสกุลหลังแล้วก็ขออนุญาตด้วย นะครับเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขมิ้นนะครับท่านที่สองขออนุญาตนายวงใหม่ สุวรรณโสนะครับรองนายกองค์การบริหาร นะครับส่วนตำบลทุ่งขมิ้นท่านที่สามขออนุญาต เรียนเชิญนายจวงแก้วทองท่านที่สี่ขออนุญาตเรียนเชิญนายจวงนะครับพงศวัสดิ์พงศวัสดิ์ท่านที่ห้าขออนุญาตเรียนเชิญนายเสกสรรเพชรมณีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขมิ้นครับท่านที่หกขออนุญาตเรียนเชิญกำนันชัยวัฒน์ประสงค์พงศ์นะครับกำนันตำบลทุ่งขมิ้นท่านที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญนายกนิตนวลนินนะครับข้าราชการบำนาญและท่านที่แปดขออนุญาตเรียนเชิญอดีตผู้ใหญ่ถวิล ทองแก้วครับทั้งแปดท่านขออนุญาตเรียนเชิญครับ ครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
สังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ครับคณะภาพขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้เกียรติทั้งแปดท่านในชุดที่สองไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ต่อไปเป็นชุดที่สามครับ ในชุดที่สามนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ นะครับท่านผู้เกียรติดังมีรายนามต่อไปนี้ ท่านที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทจันยาประทุมตองอดีตรองผู้กำกับการ ฝ่ายการศึกษาศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ ท่านที่สองขออนุญาตเรียนเชิญนายนุกูล ตระกูลหลัง นะครับ นักข่าวท้องถิ่นนะครับจิตอาสาอำเภอนาหม่อม ท่านที่สามขออนุญาตเรียนเชิญ นางเฉลิมขวัญนันตาสินท่านที่สี่ขออนุญาตเรียนเชิญนายไพบูลย์จันหนูท่านที่ห้าขออนุญาตเรียนเชิญนายกัญญา หลายประดิษฐ์ท่านที่หกขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมาพรเสนาเสนาทิพย์นะครับ กรรมการแม่บ้านกรรมการชมรมแม่บ้านตำรวจสงขลานะครับท่านที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญผู้ใหญ่วสินทร์บุตรมณีและท่านที่แปดขออนุญาตเรียนเชิญนายวิจาชนะถาวรนะครับตัวแทน นะครับพ่อครัวและพ่อแม่ครัวขอเรียนเชิญครับทั้งแปดท่าน
อุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
นะครับคณะภาพขอกราบขอบพระคุณนะครับตัวแทนของท่านผู้เกียรติและตัวแทนของคณะภาพจำนวนแปดท่านนะครับไว้เป็นอย่างสูงครับ ต่อไปเป็นชุดที่สี่นะครับ นะครับสำหรับชุดที่สี่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ นะครับท่านผู้เกียรติที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับ ท่านที่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญนายสำราญไหมคงนะครับจากหาดใหญ่ ท่านที่สองขออนุญาตเรียนเชิญ พันพันตำรวจโทอาตรปิยพงศ์นะครับจากสถานีตำรวจภูธรนาหม่อมนะครับท่านที่สามขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจตรีประกอบลือประปัน นะครับจากสถานีตำรวจภูธรสะบ้าย้อย ท่านที่สี่ขออนุญาตเรียนเชิญดาบตำรวจพิชิตเพชรมาจากสถานีตำรวจภูธรจะนะนะครับ ท่านที่ห้าขออนุญาตเรียนเชิญ สิบตำรวจโท พงศกรนะครับ โต โตละอองนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ท่านที่หกขออนุญาตเรียนเชิญดาบตำรวจอำนาจนะครับ จะดีผลจากสถานีตำรวจภูธรนาทวีนะครับท่านที่เจ็ดขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจโทสราวุธนะครับเที่ยงเต็มรองผู้การสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสะบ้าย้อยนะครับและก็ท่านที่แปดขออนุญาตเรียนเชิญอดีตกำนันจบนะครับอินสุวรรณโนทั้งแปดท่านขอเรียนเชิญครับ
อนิจจาวะตสังขาราอุปาทวายะธัมมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังโฆปะสมโมสุโข
คณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทั้งแปดท่านไว้เป็นอย่างสูงครับ นะครับขออนุญาตทางเจ้าภาพนะครับได้นำซองนะครับ จตุปัจจัยไตรยธรรมด้วยครับ เพื่อที่จะได้กล่าวคำอุทิศนะครับส่วนกุศล นะครับลำดับต่อไปก็จะได้กล่าวคำอุทิศส่วนกุศลไปให้กับดวงจิตจิตวิญญาณของผู้วายชนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้ร่วมพิธีสำรวมกายวาจาใจน้อมอุทิศส่วนกุศลนะครับตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผมขออนุญาตกล่าวนำนะครับผู้ร่วมพิธีจะได้กล่าวตามสุทินัง วัฏเมธานัง อาสาวะขยาวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อนาคเตกาเล ปันเตข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย กับปิยปัน แด่พระคุณเจ้า เพื่อใช้แทนปัจจัยสี่ หากพระคุณเจ้าประสงค์สิ่งใด อันสมควรแก่สมณะบริโภคแล้ว ขอจงเรียกใช้ปัจจัยนี้ ตามที่เห็นสมควร ขอกุศลผลบุญ ทักษิณานุปทาน ที่คณะเจ้าภาพ ได้น้อมอุทิศไปให้ในครั้งนี้ ขอจงเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งดวงวิญญาณ ของพันตำรวจโทวสุสุธีสุนทร อายุ ห้าสิบแปด ปี ผู้วายชน หากท่านตกอยู่ณภพภูมิที่เป็นทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านตกอยู่ณภพภูมิที่เป็นสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป อันหนึ่งขอผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญในครั้งนี้ จงเป็นปฏิภรณ์ย้อนตอบ ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประสบกับความสุข ความเจริญ อันน่าปรารถนา จงทุกประการเทอญ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลนะครับผืนพิเศษหน้าหีบศพ ซึ่งวันนี้ทางคณะทางคณะเจ้าภาพจะมีการทอดผ้าผืนพิเศษนะครับหน้าหีบศพจำนวนหกผืนด้วยกันรวมทั้งผืนของท่านประธานในพิธีนะครับฉะนั้นขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ที่ได้จัดนะครับเตรียมไว้ถือตาลปัตรแล้วก็คนที่จะนะครับส่งผ้าให้กับท่านผู้มีเกียรติที่จะร่วมทอดผ้าบังสุกุลผืนพิเศษในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ ท่านแรกขออนุญาตเรียนเชิญ พันตำรวจโทถาวรผลกล้า รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสะบ้าย้อยขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณท่าน พระครูโพธิธรรมาภิยุต เจ้าวาดวัดโพธาราม เป็นองค์พี่นาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญนายทัชพลหวังชูแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขมิ้นขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าจากวัดป่าสักหนึ่งรูปเป็นองค์พี่นาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญ พันตำรวจเอกสมศักดิ์มีสัจจานนท์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาทวีขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าจากวัดป่ากอหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
จาวะตสังขาราปัสสวยธรรมิโนปฏิตวานิ
ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอก วิวัฒนใจ ตำวิทยาภูมิ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาหม่อมขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าจากสำนักสงฆ์บ้านลานไพรหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ ลำดับต่อไป ขออนุญาตเรียนเชิญพันตำรวจเอกกองทัพเสนาชิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสะบ้าย้อยขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเชิญครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าจากสำนักสงฆ์บ้านต้นปริงหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวาตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน